สามเหลี่ยมฤดูร้อนเนี่ยก็คือที่ลากจากดาวดวงนี้มาหาดาวดวงนี้ มาหาดาวดวงนี้เนาะกลุ่มดาวนี้คือกลุ่มดาวพิน ดาวสว่างของมันก็คือจะเรียกว่าดาวเวกาเห็นไหมดาวเวกา ต่อไปกลุ่มดาวอะไรอีกก็คือกลุ่มดาวหงส์ กลุ่มดาวหงส์ก็จะมีดาวสว่างที่เชื่อมกันเนี่ยก็คือดาวเดเนบ และสุดท้ายก็คือกลุ่มดาวนกอินทรีคือดาวอัลแตร์เนาะอัลแตร์ ก็จะเชื่อมกันระหว่างเวกาในกลุ่มดาวพินไปหาเดเนบในกลุ่มดาวหงส์แล้วก็ไปหาอัลแตร์ในกลุ่มดาวนกอินทรี อันเนี้ยเรียกว่าสามเหลี่ยมฤดูร้อน ต่อมาต่อมามาดูข้อสี่ข้อสี่เขาถามว่า ความเร็วที่ตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดและไกลที่สุดเนี่ย ในหน่วย เอ ยู ต่อปีเนี่ยคือเท่าไหร่ วี พี คือเท่าไหร่เนาะแล้วก็ตำแหน่งที่ไกลที่สุดเนี่ย วี เอ คือเท่าไหร่ เนี่ย ก็อยู่ที่หน้า สี่สิบสามเนาะสี่สิบสาม ตรงนี้ สี่สิบสาม วี พี เนี่ยก็คือ V ณ ตำแหน่ง perihelion เนาะก็คือสามารถหาได้จากตรงนี้นี่ สอง pi a a ก็คือค่าครึ่งแกนเอกใช่ไหม หารคาบแล้วก็คูณด้วย square root ของหนึ่งบวก e หารด้วยหนึ่งลบ e เนาะ พี่ก็แทนค่าไปเนาะ ก็ถ้าลองกดเครื่องคิดเลขดูเนาะก็จะมีค่าเท่ากับสิบ อ่า สิบสองจุดสี่แปดเนาะ สิบสองจุดสี่แปด เอ ยู ต่อปี มุมชั่วโมงเนี่ยหรือว่า hour angle เนี่ย จะวัดลักษณะคล้ายๆกับ อาร์ เอ แต่ว่าทิศการวัดก็คือจะวัดแบบนี้ จะวัดจาก เส้นเมริเดียนผู้สังเกตไปหา เส้นเมริเดียนของดาว declination วัดจาก equator นะคะ ไปหาดาวเนาะ ซึ่งวัดบน เมริเดียนดาวเนาะ